สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจสำหรับงวดส่งท้ายปีที่ผ่านมา ท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่พลาดไปแล้วก็ยังมีงวดหน้านะคะ ให้เราได้หวังแล้วก็ได้ลุ้นกันต่อนะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับงวดแรกนะคะ คุณผู้ชมคะในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางช่องก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับอาจารย์ท่านแรกนะคะ ก็จะเป็นแอดเก้นะคะ คุณผู้ชมคะ เมื่องวดส่งท้ายปีนะคะ ชุดเต็มล่างของท่านนะคะ หกสาม นะคะ ก็ได้ให้เข้าเป็นคู่โต๊ดสลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลออก สามหก นะคะ คุณผู้ชมคะ เราก็มาตามกันต่อในงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณผู้ชมคะ ยังไม่คุ้นนะคะ จะเป็น หกสิบสี่ อยู่เรื่อยเลย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชุดเต็มล่างของแอดเก้นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็อยู่ที่ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าแปด นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ คุณผู้ชมคะ ก็จะเป็นแนวทางของวิ่งหาความสำเร็จนะคะ ท่านก็ได้ให้แนวทางชุดเด่นบนล่างเอาไว้นะคะ ที่ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็ ห้าเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคะ ท่านต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดล่างของแอดนานานะคะ เมื่องวดที่ผ่านมา หกสาม ของท่านนะคะ ก็ได้ให้เข้าเป็นคู่โต๊ดเลขท้ายล่างนะคะ ออก สามหก นะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านก็ได้ให้เอาไว้นะคะ ที่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดหก นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของ ส่องกล้องมองดาวโดยมานพน้อยนะคะท่านนี้ก็หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านก็ได้ให้เลขเด่นเอาไว้ที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะเลขชุดสองตัวบนล่างนะคะท่านให้ไว้ที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้า นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นชุดล่างนะคะของแอด เค สิบสาม นะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะท่านได้ให้สามหกไว้นะคะก็ออกไปเลขคู่ท้ายล่างสามหกตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเราก็มาตามกันต่อในงวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านได้ให้ชุดล่างไว้ที่ สามแปด สี่แปด ห้าแปด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สามสี่ สี่สี่ แล้วก็ ห้าสี่ นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดกริชธนกฤษนะคะชุดมองล่างขวัญใจมหาชนนะคะเมื่องวดที่ผ่านมา หกสาม ของท่านก็ได้ให้เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะเลขท้ายล่างออก สามหก นะคะสำหรับในงวดนี้ท่านก็ได้ให้มาแล้วที่ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามสาม สามเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แล้วก็ แปดเก้า นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาในงวดนี้นะคะที่ สองห้าหกศูนย์ สามแปด แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดดุยพรันนะคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาสองชุดนะคะชุดแรกนะคะเป็นชุดวัดดวงนะคะเลขสามตัวท่านให้ไว้ที่ สี่สองเก้า แล้วก็สองตัวที่ แปดศูนย์ นะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ในฉบับต่อมานะคะท่านก็ได้ให้เลขชุดสองตัวนะคะเอาไว้ที่ สองเก้า สี่เก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์หกเก้า ห้าเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดสุยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดแรกของ เดือนมกราคมนะคะวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะท่านก็ได้ให้แนวทางไว้นะคะที่ เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ ห้าสาม นะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์และสำนักใดนะคะก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ